เพื่อนๆเคยทานหมูสามชั้นทอดน้ำปลากันไหมครับ วันนี้ผมมีวิธีการทำให้นุ่มหอมอร่อยมาฝากกันครับ เริ่มจากผมใช้หมูสามชั้น แปดร้อย กรัม หั่นเป็นชิ้นความหนาราวๆ สองจุดห้า เซนติเมตร แบบนี้ครับ อย่าหั่นให้บางเกินไปครับ เพราะว่าเมื่อทอดไปแล้ว มันจะแข็งไม่น่าทานครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะนำหนังออกโดยการหั่นด้านใดด้านหนึ่งให้ถึงหนังแบบนี้ เสร็จแล้วจับนะครับ แล้วก็ดึงออกไปครับ วิธีนี้จะทำให้เนื้อหมูกับหนังหมูแยกออกจากกันครับ หลังจากนั้นเราก็หั่นความหนาประมาณ สอง เซนโดยประมาณครับ แบบนี้ครับ ส่วนไหนที่เป็นชิ้นเล็กครับ ก็สามารถหั่นเอาหนังออกได้เลยครับ แล้วก็หั่นเหมือนกันครับ ความหนาประมาณ สอง เซนถึง สอง เซนครึ่งครับ เราจะได้แบบนี้ครับ การเอาหนังออกจะทำให้นุ่มไม่เหนียวครับ แล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นครับ หลังจากนั้นก็หมักด้วยน้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เราอาจจะนวด สองถึงสาม นาทีนะครับ เพื่อช่วยให้หมูนุ่มขึ้นครับ พอเรานวดได้ที่เสร็จแล้วครับ ก็จะหมักไว้ราวๆ สิบห้า นาทีขั้นต่ำครับ พอหมักครบเวลาแล้ว หลังจากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับ วันนี้ผมใช้เป็นแป้งทอดกรอบสำเร็จรูปครับ พอใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้แป้งไปโดนเนื้อหมูให้ทั่วครับ ไม่ต้องใส่น้ำครับ คลุกแห้งๆแบบนี้ได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นตั้งกระทะครับ เราจะใช้น้ำมันร้อนจัดร้อยควันขึ้นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตักหมูที่หมักลงไปทอดได้ครับ ไฟต้องแรงน้ำมันต้องร้อนนะครับ หลังจากที่เราใส่เนื้อหมูลงไปหมดแล้วครับ พยายามคนบ่อยๆ ให้เนื้อหมูแต่ละชิ้นแยกออกจากกันครับ คนเรื่อยๆครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนื้อหมูแยกออกจากกันแล้วนะครับ เราก็จะมีแป้งไปเคลือบอยู่ที่ชิ้นหมูแต่ละชิ้นครับ เราจะใช้ไฟแรงทอดไปเรื่อยๆ พัก คน พัก คนสลับไปเรื่อยๆครับ จนเนื้อหมูเรามีสีเหลืองน่าทานครับ ตอนนี้เนื้อหมูเริ่มเหลืองแบบนี้ครับ แสดงว่าสุกแล้วครับ หลังจากนี้ครับผมจะเร่งไฟแรงจัดคือเร่งที่สุดเลยนะครับ เพื่อช่วยให้น้ำมันไม่ซึมอยู่ที่หมูครับ นั่นคือการไล่น้ำมันครับ แล้วก็ทำให้สีของหมูเหลืองทั่วกันน่าทานครับ ตรงนี้เช่นกันครับ ตั้งไฟเสร็จพักแล้วก็คนพักแล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ จนเนื้อหมูเราเหลืองแบบที่เราต้องการครับ นี่ครับสีสันจะออกมาเป็นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ตักพักเอาไว้ โดยอาจจะใช้กระดาษซับมันลงในกระชอนหรือตะแกรงที่เรามีนะครับ พอสะเด็ดน้ำมันเสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นอันเสร็จครับสำหรับเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาง่ายๆครับ สูตรนี้ส่วนผสมจะน้อยมากๆครับ วิธีทำก็ง่ายๆแบบนี้ครับ การที่ทำแบบนี้จะทำให้เนื้อหมูครับ นุ่มไม่เหนียว เนื่องจากหนังเนี่ยจะทำให้เนื้อหมูเหนียวครับ แล้วก็เวลาทอดจะไม่แตกน้ำมันไม่กระเด็นครับ ส่วนผสมอัตราส่วนต่างๆ ด้านล่างได้เลยครับ ลงไปจดได้เลยครับ วันนี้ผมต้องขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ สวัสดีครับ